ครับผม สวัสดีครับ ร้าน Amotor มีสินค้ามารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed หกร้อย นะครับ ทะเบียนแท้นะครับ เก็บงานมาแล้วนะครับ ทั้งคันโครเมียม เงาทุกจุดนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ เดิมนะครับ สีใสๆครับ เครื่องโครเมียมเงาตาแตกครับ ท่อชุบโครเมียมมาแล้วนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ชุดบนโครเมียมใสๆเลยครับ เงาแวบครับ ในตัวนอกนะครับ หน้าเงาเงาใสๆเช่นกันครับ ยางดอกเหลือๆครับ เครื่องด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ เครื่องเย็นครับ ท่อลั่นๆเลยครับผม สนใจรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับ นนทบุรีบางบัวทองนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หก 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 เก้า นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ หาอยู่รีบโทรเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ